ตัวนี้ก็เป็นแม่พูนทรัพย์ค่ะ เป็นแม่จัฟฟาราบัสเนาะ แม่ควาย เป็นแม่ของเด็กชายมังกรทอง ปาด ขาแม่ โอ้ อ่อนช้อน โอ้ กินหญ้าบ่อิ่มติ เอาคือพากันกินคำใหญ่แท้ ฮะ <laughs> เด็กชายมังกรทอง สูง 115 เซน ณ เวลานี้ อีกจักเซนสิฮอดแม่ 15 25 115 20 โอ้ ซั่วฮอดปีสิบ่ส่ำแม่ติบัดเนี่ย หึ โอ้ อร่อยไหม อร่อยไหมแม่ทรัพย์ เบิ่ง เบิ่ง <laughs> เบิ่งเพิ่นกิน อันนี้ก็กินกล้วยเป็นแล้วเนี่ย หัดกินกล้วยแล้วเนี่ย 4 เดือน 4 เดือนแล้ว 4 เดือนกับอีก 15 16 17 มื้อ แม่เพิ่นพาไปเล่นขี้ตม มัง มัง มึงอยากนมเสย <laughs> เบิ่งดูละจ้ะพี่น้อง เอา ให้เบิ่งกันชัดๆ เลย พุ้น โย่งโย่งน่ะ เอา ยังดูดนมแม่ยุกยุกอยู่เลยนี่ เอากล้วยมาให้น้องหน่อยเร็ว พร้อม เอามาหวีหนึ่ง นู่น ให้ลูกกินนมแม่ กินข้างหลัง กินข้างหลังเร็ว <laughs> อยู่กองฟาง อยู่ตรงเครื่องบดข้าวโพดน่ะ เห็นบ่ เอามา เอามาง้อมๆ เอามาง้อมๆ เด้อ เบิ่งเอาจ้ะพี่น้องนะ โอ้ย อ่อนซอนควายน้อย 4 เดือน โอ้ย เฮ็ดแฮงเป็นแต่เขาบ่ให้กินให้ เบิ่งแน่ ถกคักถกแน่พวก <laughs> ค่อยๆ ดูลูก มึงน่ะ มังก่อน ป๊าด พูนทรัพย์ขย้อนสิถีบออกนะ เบิ่งมันกินนมแม่ <laughs> พร้อมมาดูพี่น้องชายเธอ อื้อหือ เอา วนกินนมแม่